เข้าใจถูกใช่ไหมเธอ เป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
มันมาถือครับมันมาถือ <laughs> มันมาถือครับผมมันมาแบนครับประเด็นเพลงดีเพลงนี้ ครูนันที่แต่งให้แบบ ผมกับเจอาร์มันนั่งซึมเลยนะฮะนั่งฟังกันอยู่สองคนซึมเลยนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าเพื่อนมาดิ
ที่บอกห่วงใย
เอาจบแล้วจบแล้วมันจบแล้วมันจบฮุกแล้ว
อ่า
ทำเอาเซอร์ไพรส์แฟนคลับหนักมากนะคะ หลังจากที่คู่ของยูกิเพ็ญผกา หรือยูกิไหทองคำกับแดนเซอร์ชายในค่ายไหทองคำอย่างพีพีค่ะ ต้องบอกเลยว่ากลับมาจิ้นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่คู่นี้ค่ะได้ออกมาไลฟ์ขายของด้วยกันเป็นครั้งแรก ด้วยความที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แบรนด์สินค้าของแม่อุ้ม คุณแม่ของน้องยูกิเอง และต้องบอกเลยค่ะว่าไลฟ์ในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการกลับมาคืนดีของคู่นี้ แบบว่าออกอากาศออกสื่อกันเลยทีเดียวละค่ะ โดยทางด้านของพี่พีพีเองนะคะ เรียกว่าทำเซอร์ไพรส์ในการหอบช่อดอกไม้ พร้อมกับของขวัญค่ะ เป็นสร้อยคอมาให้กับน้องยูกิเพื่อเป็นการขอโทษนะคะ และยังมีการยกมือไหว้ขอโทษไปทางแม่อุ้มค่ะ และบอกว่าหลังจากนี้นะคะ พยายามจะปรับตัวให้ดีขึ้น แล้วในความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ระบุสถานะ ปล่อยให้เรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปกันจะดีกว่า โดยในไลฟ์ครั้งนี้เชื่อว่าหลายๆ คนค่ะ คงจะได้เห็นกันแล้วล่ะ เพราะว่าแฟนๆ นะคะ ก็แคปมาลงในโซเชียลกันแบบรัวๆ เลย แต่ละโมเมนต์บอกได้เลยว่าหวานฉ่ำค่ะ เอาเป็นว่าในตอนนี้นะคะ หลายๆ คนก็คือลงเรือกันต่อ รอลุ้นสถานะกันต่อไปนะคะ งานนี้ค่ะขอนำโมเมนต์หนึ่งในไลฟ์นี้นะคะ เกี่ยวกับที่ว่าพีพีมีการพูดถึงเพลงแค่คอนเทนต์ซึ่งเป็นเพลงล่าสุดของน้องยูกิที่เพิ่งปล่อย MV ออกมาให้แฟนๆ เนี่ยได้รับชมรับฟังกันไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ต้องบอกว่าเพลงนี้นะคะแต่งขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่ประกาศเลิกจิ้นกันไป ท่ามกลางกระแสดราม่าที่มีเข้ามาพอสมควรค่ะ แล้วยูกิก็คือร้องเพลงนี้ได้แบบดีมากๆ inner มาเต็ม จนหลายคนก็มองนะคะว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ทางด้านของหนุ่มพีพีนะคะก็คือร้อนตัวเลย ว่าเพลงนี้ร้องแบบนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ ทางด้านแฟนๆก็คือแซวกันฉ่ำทั้งหยอกพีพีอีกด้วยทำเอาเจ้าตัวถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวละค่ะ โมเมนต์นี้นะคะจะเป็นยังไงจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
น้องน้องเก่งนะครับเป็นการที่แบบเป็นความรู้สึกของแบบนักแสดงเนาะที่แบบว่าขับพลังออกมา ใช่ไหม อินกับบทเพลงจริงๆนะฮะ ขอพูดแบบสดๆเลย
ฮุกเหรอ ขอลดคีย์ได้ไหม
<laughs> สักนิดสักนิด
เป็นแค่คอนเทนต์ บ่ แม่นคนแท้ เขาแค่แวะมาตัว เป็นแค่คอนเทนต์ของเล่น สร้าง engagement ให้เธอ เป็นแค่คู่จิ้นบ่ แม่นคู่จริง ต้องเจ็บเคียงจนเพอโมเมนต์ ที่ฮักเวอร์เข้าใจถูกใช่ไหมเธอเป็นแค่คอนเทนต์ที่เธอทำ
มันมาถือครับมันมาถือ มันมาถือครับผมมันมาแบนครับประเด็น
ให้คุณพีพีพูด
เพลงดีเพลงนี้ ครูนันที่แต่งให้แบบ ผมกับเจอาร์นั่งซึมเลยนะฮะนั่งฟังกันอยู่สองคนซึมเลยนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าเพื่อนมาดิ
ที่บอกห่วงใย
เอาจบแล้วจบแล้วมันจบแล้วมันจบพุกแล้ว
อ่า
เออประมาณนี้แต่น้องอินมากครับน้องร้องเพลงดีว่า
อ่า
เออก็บอกเขาสิว่ามันจริงไม่จริง
อย่าลืมไปติดตามฟังกันเยอะๆนะครับ
ก็บอกคนข้างๆว่ามันจริงไม่จริงเพลงเนี้ย
รู้อยู่มั้ง
เออ
รู้ไหมไม่รู้ ไม่รู้ตามสถานการณ์ มัน
หนูไม่รู้
รู้ กินกุ้งดีกว่า เอามาครับมาครับมากับแฟนต่อแต่วันนั้นจริงๆนั่งแบบนั่งสนุกจะ
เออ
เอาเพลงตอนวันนั้นนั่งฟังกับเจพร้อมกันเนี้ย
หากเธอแค่ให้ยืมความ
เปิดเพลงสนุกกันได้ไหมครับ
หัก คันเห็นเป็น
มาผมจะทำ MV ให้
เขาหอดบ่เคยอิ่ม กับ